สวัสดีแฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาเคาะประเด็นในเรื่องของ ข่าวที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับฮาคานชาลาโนกูนะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของเอซีมิลานนะฮะในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับ จริงๆข่าวนี้มีข่าวเชื่อมโยงมาได้สักประมาณ 4-5 วันแล้วนะครับ รวมๆเนี่ยก็ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับประมาณ 1 สัปดาห์ได้นะฮะข่าวมาแบบต่อเนื่อง สื่ออังกฤษพยายามเชื่อมโยงนะครับ สื่อในอังกฤษอย่างเช่น Daily Mail Mirror ต่างๆนะครับสื่อระดับกลางๆ เล่นข่าวกันออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ จนล่าสุดครับ The Atlantic เนี่ยนะฮะก็มีการเล่นข่าวในเรื่องของ Manchester United เนี่ย มีข่าวเชื่อมโยงกับฮาคานเพิ่มเติมกันอีกนะครับเป็นการ เพิ่มน้ำหนักนะครับถึงความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับดีลนี้นะฮะ โอเคไทม์ไลน์เนี่ยมันมีอย่างไรนะครับ อยู่ดีๆเนี่ยข่าวมันก็ออกมานะครับว่า ฮาคานเนี่ยต้องการย้ายออกจากเอซีมิลานนะครับ โดยเป้าหมายเนี่ยอาจจะมาร่วมทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับซึ่ง1ทีมนั้นเนี่ยน่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตามรายงานที่ออกมาแล้วก็ข่าวมันก็ออกมาแบบเรื่อยๆว่า ทางนักเตะเนี่ยได้มีการสั่งให้เอเย่นเนี่ยเข้าไปพูดคุยกับทางสโมสรแมนยูแล้ว นะครับเพราะว่าทางนักเตะต้องการย้ายไปในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า แบบฟรีๆด้วยนะครับเพราะว่าสัญญาของฮาคานเนี่ย จะหมดลงแล้วนะครับกับทางเอซีมิลาน สัญญาฉบับใหม่ก็ไม่คืบหน้าด้วยนะฮะ แล้วก็นอกจากแมนยูเนี่ยยังมีอีกหนึ่งทีมในลีกอิตาลีก็คือยูเว่นะครับ จริงๆมิลานเนี่ยพยายามที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับแต่ว่าค่าเหนื่อยเนี่ยไม่ได้เป็นที่ต้องการของทางนักเตะนะครับก็เลยทำให้นักเตะเนี่ยบอกปัดไป ทางยูเว่เองก็พยายามที่จะเข้ามาสอดแทรกในเรื่องของการคว้าตัวฮาคานด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายยูเว่ก็มอบค่าเหนื่อยให้น้อยจนเกินไปนะครับ แต่แมนยูเนี่ยมีภาษีที่ดีกว่าครับ คือแมนยูเนี่ย พร้อมที่จะจ่ายในราคา 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับฮาคานตามที่นักเตะต้องการ แล้วก็บวกกับสัญญาระยะยาวด้วยนั่นคือสิ่งที่ทำให้ สโมสรแมนยูเนี่ยดีกว่า เอซีมิลานในเรื่องของการต่อรองนะครับดีกว่าในส่วนของยูเวนตุสที่ให้ความสนใจ มันก็เลยทำให้มีน้ำหนักว่าฮาคานน่าจะมาแมนยูนะครับนี่คือข่าวก่อนหน้านั้นนะครับที่ผมเอามาไล่เรียงให้รับฟังกันคือนักเตะต้องการย้ายมาเต็มที่ แต่นะครับ พอมีรายงานล่าสุดจากดิแอตแลนติกครับสื่อดังของอังกฤษสื่อน้ำดีฮะ เขาบอกว่าตอนนี้ดีลเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วนะครับ ดิแอตแลนติกบอกว่าเอเย่นของนักเตะเนี่ยได้มีการติดต่อไปหาแมตต์จัดแล้วซึ่งแมตต์จัดเราทราบกันดีครับว่าเป็นใคร เป็นหัวหน้าฝ่ายการเจรจาซื้อขายนักเตะของสโมสรแมนยูนั่นเองนะครับ ทางเอเย่นเข้าไปสอบถามอะไรบ้างครับหลักๆก็เป็นในเรื่องของการสอบถามว่า มีความเป็นไปได้ไหมที่ ทางฮาคารเนี่ยจะย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าแบบฟรีๆนะครับ ซึ่งทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย โดยแมตต์จัดเนี่ยที่เป็นคนเจรจาเนี่ยก็บอกปัดทันทีครับ เหตุผลสำคัญนะครับก็คือในส่วนของทางแมนยูเนี่ย ตอนนี้ขุมกำลังผู้เล่นหมายเลข10เนี่ย ตำแหน่งที่คล้ายๆกับฮาคารเนี่ยมันมีเยอะจนเกินไปแล้วนะครับคือมันมี2ตำแหน่งแหละมันมี2คนก็จริงแต่ว่าก็ถือว่า หมุนเวียนกันได้แบบสบายๆอยู่แล้วนะครับ คนแรกก็คือบรูโน่ ที่ทำผลงานได้ดีอยู่แล้วนะครับในแต่ละเกม แล้วก็ตัวเลือกที่2ตัวเลือกหมุนเวียนเนี่ยก็เป็นดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะฮะที่กำลังเบียดแย่งกับทางบรูโน่อยู่ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่แมนยูมองว่าการเซ็นฮาคารเนี่ย ไม่น่าจะใช่ตำแหน่งที่พวกเขาต้องการในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าถึงแม้ว่า จะมีการดึงตัวเข้ามาแบบฟรีๆก็ตามแต่ว่าต้องเสียค่าเหนื่อยระดับสูง นะครับนั่นก็คือสิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มองเหตุผลนี้ว่าเป็นเหตุผลหลักว่าตัวเลือกมันมีเยอะจนเกินไปแล้ว นะครับ ซึ่ง สำหรับชาลาโนกลูเนี่ยโชว์ผลงานได้ดีนะให้กับทางเอซีมิลานนะครับ แล้วก็ลงสนามไป100กว่านัดได้แล้วนะครับช่วยเอซีมิลานได้แบบโดยตลอดนั่นแหละนะครับในแต่ละซีซั่นแล้วก็ทำไปทั้งหมด27ประตู ความสามารถเด่นๆเนี่ยก็เป็นลูกนิ่งแน่นอนนะครับการสร้างสรรค์เกมต่างๆนะครับนักเตะคนนี้มีฟรีคิกที่เด็ดขาดอยู่แล้วลูกนิ่งที่เด็ดขาดอยู่แล้ว นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีการคาดว่าโซชาชอบด้วย แต่ว่าตอนนี้ดิแอนติบอกว่าไม่น่าจะใช่แล้ว นะครับแต่ทีเนี้ยนะครับพอ มีการเล่นข่าวว่า ทางแมตต์จัดหรือว่าแมนยูเนี่ยมองว่าตำแหน่งของฮาคาเนี่ยมันไปทับตำแหน่งของบรูโน่กับดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ย ผมก็เลยไปดูข้อมูลเพิ่มเติมครับว่าจริงๆเนี่ยฮาคารสามารถ มี option เสริมได้ไหมหมายถึงว่ามีในเรื่องของการเล่นตำแหน่งอื่นๆได้หรือเปล่านะครับเผื่อที่ทางแมนยูอาจจะมองกลับมาเช็คเรื่องของรายละเอียดกับฮาคารอีกครั้งนะครับคือมันสามารถปรับได้ไหมสามารถโยกได้ไหมถ้าเกิดเราต้องการฮาคารจริงๆนะถ้าเกิดแมนยูเกิดเปลี่ยนใจเพราะว่าตอนนี้ยังมีเวลาอยู่นะครับ ซึ่งผมไปดู ฮาคารเนี่ยสามารถเล่นได้หลากหลายครับผมไปดูมาแล้วนะครับ เอาซีซั่นณปัจจุบันเนี่ยโอเคส่วนใหญ่เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกก็จริงแต่ว่าซีซั่นที่ผ่านมา ฮาคารครับ ลงเล่นในตำแหน่ง ริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยไปถึง17เกมครับมิดฟิลด์ตัวรุก10เกมนะฮะแล้วก็มิดฟิลด์ ตรงกลางเนี่ย8เกมครับ นะแล้วก็กลางซ้าย2เกมแล้วก็มิดฟิลด์เชิงรับ1เกมด้วยกัน จากสถิติ ในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาครับส่วนใหญ่เล่นเป็นมิดฟิลด์ริมเส้นฝั่งซ้ายเพราะฉะนั้น ตำแหน่งเนี่ยถ้าเราอยากได้มันไม่ทับอย่างแน่นอนครับฮาคารสามารถเล่น ด้านกว้างได้สามารถซื้อมาเล่นด้านกว้างได้ นะครับถ้าเกิดแมนยูสนใจ นะครับนี่คือ นักเตะที่น่าสนใจคนหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายแหละคือแมนยูอาจจะโฟกัสในเรื่องของการที่มองว่าฮาคารน่าจะเหมาะในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกมากกว่าแล้วก็มันมีตำแหน่งเนี่ยเยอะพอสมควรแล้วก็เลยบอกปัดไป ก็ รอติดตามกันครับบางทีอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นนักเตะ ที่น่าสนใจจริงๆนะครับแล้วก็อายุเพิ่ง26ปีครับใช้ได้แบบยาวๆด้วย ไม่ต้องเสียค่าตัวนะครับเสียแค่ค่าเหนื่อย ที่ผมคิดว่าก็ไม่ได้แพงจนเกินไปแหละเนี่ยแสนต้นๆซึ่งแมนยูก็น่าจะจ่ายไหวอยู่แล้วนะครับในเรื่องนั้นนะฮะ โอเคนะครับนี่คือเรื่องราวของฮาคารที่เอามาฝากกันซึ่งตอนนี้ก็เป็นเดียวที่แมนยูมองว่า ไม่ได้สนใจแล้วนะครับเพราะว่ามีเหตุผลอย่างที่ผมบอกกันไปนั่นแหละนะครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นจะมีข่าวอย่างหนักก็จริงว่าแมนยูต้องการหรือว่าโซชาต้องการเข้ามาเพิ่มเติมนะครับแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนใจผมก็บอกเหตุผลไปแล้วว่าถ้าเกิดไม่ได้มองแค่ฮาคารเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกได้เนี่ย คือเขาสามารถโยกไปตัวริมเส้นก็ได้เหมือนกันนะถ้าเกิดเปลี่ยนใจนะในกรณีแบบนั้นนะครับก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือประเด็นเรื่องราวของฮาคาร ชลาโนกลูนะครับที่เอามาฝากกันที่ณตอนนี้สัปดาห์นี้มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนักจริงๆนะฮะในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า โอเคครับก็ใครชอบ สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะครับขอบคุณมากครับฝากกันด้วยนะฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ